อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป จัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา การสร้างพระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐานจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีกายมากเป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธปูชามหาเตชะวันโต แปลว่า การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก การสร้างพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธบูชาเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบกอง ท่านบอกว่า กำลังของพุทธานุสติเป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่ากองอื่นที่เห็นจะจริง เพราะพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี่ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพาน ทีนี้เมื่อเราต้องการสร้างพระพุทธรูปให้สวยตามที่เราชอบเห็นแล้ว ก็ทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็นึกถึงพระ เป็นทานบารมี สาม เมื่อขวนขวายติดตามตลอดงานจัดสร้างพระปฏิมา จัดเป็นกุศลส่วน ไวยาวัจไมย สี่ เมื่อองค์พระปฏิมาสำเร็จสมบูรณ์ ภูมิ และส่งให้ปฏิสนธิ ในสุคติภูมิทันทีในสมัยกาลมรณะแล้ว หากมีอารมณ์ในกุศลจิตนั้น ปรากฏให้จิต ก่อนจุติ เจ็ด เป็นการส่งเสริมพุทธศิลป์ให้เจริญแพร่หลาย พุทธศิลป์นั้นในชนที่เจริญทางสติปัญญา เขายกย่องว่าเป็นศิลปะอันสุขุมประณีตละเอียดอ่อน เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรม และปัญญาธนบริสุทธิ์ การสร้างพระพุทธรูปนั้นจะมีอานิสงส์มาก แม้จะองค์เล็ก เท่าต้นหญ้าคา ก็จะมีอานิสงส์ถึงห้ากับ ตัวอย่างเช่น คนที่สร้างหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบันแหลม ตอนนี้เขาเหล่านั้นยังเป็นเทพบุตรเทพธิดา และพรหมในชั้นต่างๆ เสวยความสุขอย่างไม่มีจบสิ้น เพราะผลบุญที่ได้นี้ มันต่อเนื่อง เมื่อมีคนไปกราบไหว้หลวงพ่อทีหนึ่ง สายบุญเหล่านั้นก็จะไหลไปยังเทพบุตรเทพธิดาอย่างต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำตก ก็ลองนึกดูเถิดว่า วันวันหนึ่ง มีคนไปกราบหลวงพ่อเหล่านั้นมากเพียงใด คณะใด กลุ่มใด มีศรัทธาจะสร้างเพื่อเป็นกุศลต่อตนเองและส่วนรวม
เอาน้ำมาตรวจใส่บาตร สังกัปปาจันโทปนวโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวาจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตมตระสุขีทีกายโกภวะภิวันตระสีลิสนิจัง มุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อ่า เรียบร้อยแล้วเศรษฐีเอ้ยเดี๋ยวแล้ว